Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear me now? There's no light, there's no sound. Hard to breathe when you're underground. Can you hear me now? Hear me now?
สวัสดีทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ S R Y Channel อยู่ผม S R Y และเกมท่านกำลังรับชมในตอนนี้ก็คือ RUST นะ ต้องออกสำเนียงให้ถูกมีตัว T ลงท้ายก็ต้อง RUST นะครับ โอ้โหวันนี้เราจะลองมาเอ่อเกลียนนะครับออกมืดเลย เกลียน เกลียนในเซิร์ฟเวอร์ของลุงพีนั่นเองหาเสบียงนะมาหาเสบียง หาเสบียงทุบมากินทุบไปทุบไปเลยไปเหือเออเออเออว้าววะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้วติดไปเออเออเออโอ้โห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 อุ้ยอุ้ยเจียวว้ายโอ้ my god โอ้อุ้ยอย่าแล้วเลือดไหลอุ้ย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 ว้าเอือโอ้มันโหดร้ายเลยครับอืมทำไมต้องโหดร้ายกับคนตาดำๆเอาครับเอาใหม่เราจะเดินมืดๆนะครับเราจะไม่ทำการเปิดไฟนั่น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 ถือว่าอันตรายใช้ได้สำหรับการเซิร์ฟนี้อยู่ยากขึ้นทุกวันอื้อหือกินกอยงักงักงักกินกอยงักงักงักฮ่าฮ่าเมื่อไหร่จะเช้าถูกต้องครับเมื่อไหร่จะเช้านะครับมาถึงก็โดนยิงเลยนะโหดร้ายไปไหนอืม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 หาไม้หาหินอย่าให้ตูค้าปืนได้นะเฟ้ย มืดไปก็ไม่ดี สว่างไปก็ไม่ดีนะนะหันซ้ายหันขวาเลยครับ โหดร้าย ไม้ห้าสิบแล้ว ทำอะไรได้เนี่ย ตรงนู้นอะไรเอ่ย ครับเราจะยังไม่เปิดไฟนะครับ มันอันตราย เราจะไม่เปิดไฟ ตีไม้ต้องตีวิ่งวนนะครับ กันมันโดน กันมันยิง โอ้โห เช้าแล้ว โอ้ เช้าแล้ว นู่นอะไร นู่นบ้านใคร ไม่ไปครับ โอ้ กวาง กินกวาง อื้อ วาย วาว ย่องครับ ย่อง ตี ตี ตีหัว เฮ้ยจ้ะ เออ เฮ้ย ยังไง ย่องครับ ย่อง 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 เบิ้ล เบิ้ล ดวงดีจริงเลย นะ นะ เอา โคตร ตีที่กี่อ่ะ ต้องไล่ทุบอย่างเงี้ย อุ้ย มันหนี มันหนี เข้าป่า เข้าป่าเหรอ อันนี้ ตีตูดแม่ง เออ ล่ายากล่าเย็น ไป อื้อหือ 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 จะกินกวาง ดอ จะกินกวาง หยุดแล้วครับ หยุดแล้ว ย่องครับ ย่อง ย่อง แสกหน้า ตาย กิน กินกวาง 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 เงยหน้ามองครับ เดี๋ยวโดนยิงอีก <laughs> กิน กิน ไม่แก้สักทีนะ ตีกวางได้เนื้อไก่เนี่ย เฮ้ย ไปนู่นดีกว่า เงียบ ตรงนี้มีอะไร เดินไปเลย โอ้นั่นมีหนังสือด้วย ยังไม่ไปครับ อืม ทีหนึ่ง ในที่สุดเราก็เจอทางถนนแล้ว จืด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  มีคนหรือเปล่า โอ้โห เราอยากจะคราฟอะไรได้เราต้องไปหา หมาแดงและก็หมีแดง ตึ๊บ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  ขึ้นเขาไป โดดขึ้นเขาไป โอ้ ข้างหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวประมาณนั้น ครับเราจะทำการ ตลบหลังนะครับ วิ่งไปตลบหลังมัน เอาหมีหรือเอาหมา เราหมาดีกว่านะ โอ้ยนี่ว้ามาแล้ว มาริโอนี่ขยันคิวจัง อยู่ไหนวะ โอ้โห หมี อุ้ยหมี มาไหมอุ้ยมาแล้ว จะตียังไง มีบ้านหลังนี้ เข้าได้ปะเข้าเข้าเข้า เฮ้ย สู้เว้ย สู้เว้ย อย่าเว้ย อุ้ยตึ๊ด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 เอื้อ อุ้ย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  โอ้ย ขอเน้นเน้นขอเน้นเน้นขอเน้นเน้น อืมทีนึง โอ้ยังครับยังสู้อยู่ครับยังสู้อยู่ครับ ตรงนี้ตรงนี้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหม กองนี่มันกอง อืมหนึ่งทีหนึ่งทีจะตายตาย อืมอืม ฆ่าขวานฆ่าหมาด้วยขวานเปล่า ตามมาตามมา อย่าเฟ้ยเฮ้ยชุบปั๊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 บ อืม อุ้ย จะตายแล้ว เงียบ เออเงียบ อ้ายจะตายแล้ว เอื้อ โดนหมีกัดตาย ก็โดนยิงตาย อืม เอ้า อุ้ย มีธนูมาได้อย่างไร มีธนูมาได้อย่างไร นี่บ้านใคร บ้านใคร เกิดตรงนี้โอ้นี่บ้านใคร ดูของหน่อย ดูของหน่อย ไม่มีเลย ไม่มีของ มันบ้านใคร ไม่มีของ นี่บ้านใคร มีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหมครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เราเจอหมีเรามีธนู อยู่ไม่ได้ครับ เราบอกเลยว่าเราจะมาเกลียน ลงได้เปล่าวะ ฮะ กินเนื้อให้เต็มก่อนนะครับ เงียบ เงียบ เจอแล้วเจอแล้ว เล็งเล็งแม่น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  อุ๊ยเอือ ไอหมี มามา งองอ เอื้อไม่ตายมึงไม่ตายอ่ะ มึงถึก ตายไหมล่ะตายแล้ว ฮะ เนื้อหมี เนื้อหมีกินทุกวันเนื้อปลาเนื้อปลา เนื้อปลามีใครมาข้างๆกูหรือเปล่า ไม่มี เนื้อหมี ไม่มี ฮะ มันกูละมึง ลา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  ตรงนั้นมีอะไร เหมือนจะเป็นบ้านคน กินกวาง ปึ๊กงือกดคอครับกดคอ ปึ๊กวาว กินกวางอุ้ย ระยะแค่นี้ยังยิงไม่โดนเฮ้ย เอื้อ เอาเนื้อดีไหม ถ้าบอกว่าไม่เอา ใครจะเชื่อตู ลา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  เอาดีกว่า เอา ตี เนื้อเข้ามาเข้ามาเงยหน้ามองไปเจอ ไม่มีใครกินต่อครับ ตีตี กินไก่ กินไก่กินไก่ นิวชวนชิมเอื้อ ถึกถึกตีไม่ตายเหรอ มึงถึกใช่ไหมทุบ ทุบ ทุบทุบทุบ ถ้าเห็นกองไม้ ต้องวิ่งใส่ คนมีหรือเปล่า ตบหลังข้าพเจ้า แปะ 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 อย่าให้เจอคนนะเฟ้ย ยิงด้วยลูกธนู เหลือสองแนท เจ้า อีไก่ เงียบ อืม ไปทางไหนดีทางนี้ดีกว่า ตึ๊กตักตึ๊กตักตึ๊กตักมีบ้านใคร สวัสดีครับ โอ้พังไปแล้ว บ้านเหล็กด้วย ไม่มีอะไรเลย น่าจะโดนปล้นไป นะ มีบ้านใคร ก็ได้ไหมมีคนอยู่หรือเปล่าไม่รู้ คนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับวิ่งทั่วแมป ท้าทายหนึ่งนัดไม่ท้าดีกว่า ไปข้างบนเหมือนจะไกลยังไงไม่รู้เราไปตรงนี้ เกรียนสร้าง มาสเตอร์เกมเมอร์ หินอยู่ที่ไหน หินหนูอยู่ไหน ขึ้นเขาครับ อ้าว เหมือนจะหลงทาง หลงทางเฮ้อ อืม บ้านหนูอยู่ไหน บ้านหนูอยู่ไหน เงียบ อืมเหมือนจะหลงทางนะ จะวิ่งไปไหนดีหนู เข้ามากี่ทีกี่ทีก็หลงเกมนี้ เฮ้ย หลงทางอีกแล้ว หลงทางเฮ้อ หลงทาง บ้านหนูอยู่ไหน ไปไงดีวะ โอ้ my god ตาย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  ไต่เลี้ยว หลงทาง นะครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เราเจอบ้านคน เขาใจดีกับเราหรือเปล่า ครับเราต้องเดินเข้าไปดูนะครับ เดินเข้าไป แล้วก็ทักทายด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ้ยเสียงอะไร มีเจอเมืองแล้ว นะครับหลังจากหลงทางมานานแรมชั่วโมงนะครับ เราก็มาเจอเมืองอ๋อต้องเอา หินอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาใช่ไหมเอาเหรอเอาเหรอโอ้โหหมาดำ โอ้ my god โดดขึ้นหินก่อนแล้วเฮ้ยเจ้า ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกอยู่ไหนวะ อยู่ไหน ไปแล้วไปหรือยัง เดี๋ยวมันอยู่ข้างล่าง เอาละครับ ไม่กล้าลงแล้ว แต่ ทุบหินอืม อืมอืม อืม ไปแล้ว อุ้ยตุ๊ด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 เอือ มาหนึ่งดอก มาจากไหน อืม ไอ้สลัดเอ้ย ไปไปไปเลยโอ้หมาวิ่งจุ่มดินได้ด้วย หมามันจุ่มดิน แล้วไม่เอาหมดด้วยครับ มาอีกแล้ว ทั้งหมีทั้งหมา อืม ทีหนึ่งไปแล้ว โอ้ my god อุ้ยทางตัน โอ้ โอ้เชิดเลือดไหลแล้ว เลือดไหลแล้ว อือหือ ไม่เจอคนนะครับ จะตายเพราะหมาอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย โอ้ my god อุ้ย วิ่งครับ วิ่ง สี่คูณร้อย หกคูณร้อย เจ็ดคูณร้อย แปดคูณร้อย อื้อ อื้อ ปีนเขาหนีอย่างเดียว มาตามมาได้ด้วย โอ้ย อือโอ้โห ฟรีรันนิ่ง อูฟรีรันนิ่ง อ้าว มาไม่ได้ละสิ ไม่เมื่อมันมาไม่ได้แล้ว นี่เป็นโอกาสทองของเรา ที่จะต้องครับ <laughs> เมื่อกี้จะครับธนูเกิดอาการหลุดนะครับ เน็ตแม่งกากครับ เน็ตแม่งกากครับ เวรกรรม นะครับ ลูกธนูเมื่อกี้ครับได้หรือไม่ ครับไม่ได้เราครับใหม่ครับ ปึ๊บ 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 นะครับ ระหว่างครับเราต้องนั่งแอบแอบแอบข้างหน้ามีหมาสองตัว นะครับ ตอนนี้ลูกธนูของผมทั้งหมด สิบแปด โอ้ลังสี่ร้อยกว่าแล้วเราไม่เข้าไปแล้ว ยาไม่มีนะ มาแล้ว กินหมา อุ้ย กูจะไม่ต่อยพวกมึง อื้อ มา ได้ทำเลที่ สมรภูมิเหมาะสม ยิง ยิง ตายมึงตาย ฮ่าฮ่า ตัวอะไรไกลๆ เห็น เห็นนะ เขาเห็นตัวเองนะ ปิ้ว อุ้ย ว้าว ลงมาหน่อยนึง ปิ้ว ว้าว ถ้าลูกที่สามไม่โดนจะเลิก กินหมอแล้ว ไม่กินก็ได้ อ้าว <laughs> เฮ้ย หมาหาย เพื่อนมึงหายกูกินมึงก็ได้ อย่าเข้ามานะฮะ ไม่ได้ได้ ไม่ได้ได้ อืออือ อือเอาว้าว อืออือตีปาก ปากปาก ปากปากปาก อืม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  อู้มาอีกแล้ว ไหนวะ อีขยะนี่ <laughs> อยู่ได้ปะอุ้ยเจ้าว้าย อุ้ย โอ้ my god โอ้ holy shit อู้อุ้ย อุ้ยจะหลุดจะหลุด โอ้ my god เข้าบ้านได้ไหมเนี่ย ขอเข้าหน่อยครับ โอ้ my god โอ้ โอ้วิ่งวนกูวิ่งวนแล้ว วนบ้าน วนบ้านเข้าป่าอีกแล้วเดี๋ยวหลงอีกไอ้ มีเสียงครับ หันกลับไปดูว้า มันหมาอุ้ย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  อุ้ย อุ้ยขึ้นบ้านได้ไหมอะโดนด้วย โอ้โหคันเทพ โอ้โห เอาละครับ <laughs> เราหนีพ้นแล้วและนี่ก็นานแล้วเราก็ต้องต้อง ตัดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์ใน Video ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ จะนอนตรงนี้แหละครับ สวัสดีครับ